มาตรฐานไม่มีไปบอกว่าเอ้ยมันมีมาตรฐานผมเล่นมาตรฐานผมตัดสินด้วยมาตรฐานบริสุทธิ์ยุติธรรม แปลความหมายมาตรฐานให้ได้ก่อนนะ ก็เนื้อพิมพ์ความเก่ารอยตัดต่อนี่มาตรฐานเนี่ยเขาเล่นกันมาตั้งนานมันมีที่ไหน เขาเล่นเป็นมาตรฐานสากลไม่รู้ไง เอามาตรฐานให้รอดก่อนหน่วยวัดค่าคืออะไร ตอบไม่ได้ ก็บอกแล้วไงอย่าไปตัดสินพระชาวบ้านเขาดูพระแท้เป็นก่อน นะ มันก็เหมือนกันอย่าไปบอกอย่าไปอ้างเรื่องเอ้ยมาตรฐานพระเราตัดสินมีมาตรฐาน มาตรฐานคืออะไรเอาให้ได้ก่อน เออรับรองเป็นมาตรฐานสากลเอามาตรฐานให้ได้ก่อน นะเออ คือเราเริ่มมาผิดเนี่ย เริ่มเริ่มตั้งแต่เราไปเชื่อไอ้คำว่ามาตรฐานของเขา เราไปเชื่อคำว่าแท้เพราะเหตุนั้นเนื้อพิมพ์ความเก่ารอยตัดต่อแท้นั่นแหละเราเริ่มเชื่อผิดเขาเรียกว่าเราหลงทาง เราก็เลยไม่มี ไม่สามารถจะหาเครื่องมือหรือ ความรู้ที่ จะไปตรวจสอบ ความถูกต้องว่าพระที่เขาตัดสินไปแล้วเนี่ย มันแท้หรือไม่แท้เอาให้ได้ง่ายๆก่อน ดูแท้ไปก่อน ว่าพระที่เขาตัดสินเนี่ยมันแท้หรือเปล่า ถ้ามันไม่แท้มันก็คือไม่แท้ อย่าไปอ้างมาตรฐานมันไม่แท้มันไม่แท้พระแบบนี้มันไม่แท้ อัตลักษณ์เอ่ยอะไรเอ่ยมันไม่มีกระบวนการผลิตมันก็ผิดจากดั้งเดิม มันจะไปแท้ตรงไหนอาจารย์ เออ มึงต้องมีประสบการณ์นะ ประสบการณ์มันถูกว่าอาจารย์ตัดสินพระแบบนั้นมันก็ไม่ถูก ต้องเห็นองค์จริงองค์จริงมาดูองค์ครู องค์ครูมันก็ปลอมอยู่อย่างนั้นจะไปดูทำซากอะไรกูดูออกนะ เออไม่ต้องไปต่อคิวเข้าแถวรอดูองค์ครูจุกกูจุกกูกูดูหน้าพระกูก็รู้ว่ามันปลอม นะเออนะ ก็ไม่ต้องไปพูดถึงราคานะผมยังไม่เคยพูดถึงราคาเลย เออดูแท้เป็นก่อนนะแล้วพระแท้มาสอนอธิบายมันก็ไม่น่าเกลียดดูพระแท้ไม่เป็นเอาพระปลอมมาสอนอธิบายบอกว่าเป็นพระแท้ไอเนี่ยน่าเกลียดนะ มาตรฐานไม่มีไปบอกว่าเอ้ยมันมีมาตรฐานผมเล่นมาตรฐานผมตัดสินด้วยมาตรฐานบริสุทธิ์ยุติธรรมแปลความหมายมาตรฐานให้ได้ก่อนนะ เออแล้วเดี๋ยวค่อยว่าคือถ้ามันไม่มีมาตรฐานแล้วไปอ้างมาตรฐาน อ้างมาตรฐานสากลอ้างตัดสินบริสุทธิ์ยุติธรรม ได้มาตรฐาน ไหนอะ มันอ้างลอยๆหมดเลยอ่ะมันไม่มีข้อเท็จจริงอะไรเลยไหนอะมาตรฐานน่ะ ไม่มี ดูพระแท้เป็นก่อนดิ พระอย่างนั้นแท้ป่ะล่ะอ่ะถ้าแท้แท้ยังไงก็อธิบายมา ถ้ามีมาตรฐานเอามาตรฐานมาดูซิวัดดูนะ หรือว่าสุดท้ายตอนที่ว่าบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ย มันก็ต้องเกิดจากความรู้แล้วก็มาตรฐานที่คุณบอกว่ามันถูกต้องนั่นแหละคุณถึงจะบอกถึงถึงจะบอกว่าเออมาบริสุทธิ์ยุติธรรมได้คุณตอบ คุณตัดสินได้แท้ได้ปลอมได้ถูกต้องดีแล้วถือว่าบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วนี่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าพระแท้หรือพระปลอมมันแท้ยังไงอาจารย์ตอบไม่ได้เฮ้ย มาตรฐานแล้วมาตรฐานมันวัดค่าตรงไหนอาจารย์ตอบไม่ได้อีกแล้วอ้าวแล้วมึงจะไปตัดสินพระชาวบ้านก็แท้มาตรฐานยังไง ประสาทนะ ดังนั้นเนี่ยการทวงถามมันเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เป็นการเย้ยหยันหรือเหยียดหยามแต่เป็นการตรวจสอบเพื่อจะให้คนได้รู้ว่า สิ่งที่เราเคยเรียนรู้มานะสิ่งที่เราเคยรู้มาบนความเชื่อทั้งนั้นนะมันไม่มีมันมันไม่มีคำตอบอะไรเลย เราไม่สามารถจะหาแม้แต่ข้อเท็จจริงเสี้ยวหนึ่งของ ข้อเท็จจริงได้เลยลูกคู่คืออะไร ไม่รู้ เคยอธิบายไหมไม่ไม่อธิบาย ปูไตอยู่ตรงไหนอะ ไม่รู้อยู่ข้างๆนะ ไอ้นั่นเขาเรียกปีแยก ปูไตปูไตแม่กับปูไตเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมเขาบอกไอ้คนนึงบอกว่าแม่พิมพ์แบบเป็นตัวผู้ นะแล้วก็กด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 ไอ้คนสองสามสี่ก็กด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  มันถูกว่าล่ะ ไอ้คนแรกมันก็เชื่อมาไอ้คนสองมันก็เชื่อไป เชื่อเหมือนกันก็ไม่ได้หมายความว่ามันถูกเหมือนกันมันอาจจะผิดเหมือนกันเลยก็ได้ ดังนั้นเนี่ย ข้อเท็จจริงนี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดในการที่เราจะค้นหาหาคำตอบหาความจริงได้ นั่นก็คือเราต้องมีความจริงก่อนความจริงคืออะไรแม่พิมพ์เป็นอย่างนั้นป่ะ ที่เขาอธิบายอ่ะรู้ไหม ไม่รู้ มันจะเพี้ยนพิมพ์ได้ไหมเขาก็บอกแล้วมันเพี้ยนได้หน้าแหลมหน้าใหญ่ เพี้ยนพิมพ์ไหมเพี้ยนได้ แล้วสร้างแม่พิมพ์แม่พิมพ์มันจะเพี้ยนได้ไหมแบบนั้นเพี้ยนได้การพิมพ์ด้วยแม่พิมพ์ แบบนั้น handmade มันจะเพี้ยนพิมพ์ได้ไหม เอาเอาออกมามันก็เพี้ยนพิมพ์เอามาตัดมันเพี้ยนพิมพ์ไหม เพี้ยนได้ไหมได้ แล้วองค์ไหนมันแท้ มันก็เหมือนขนมครกอะ แล้วองค์ไอ้ฝาไหนมันแท้ ใช่ป่ะเออแล้วฝาไหนมันแท้ เขาก็จะบอกเขาต้องใช้ความชำนาญชำนาญอะไรอ่ะในเมื่อแต่ละฝามันไม่เหมือนกันเอาก็ยึดเนื้อมันยึดเนื้อได้ที่ไหนนะแต่ละองค์มันก็ไม่เหมือนกัน ก็ยึดพิมพ์ยึดพิมพ์มันก็ไม่ได้มันก็เพี้ยนมาเพี้ยนไปอยู่อย่างนั้น เออเอาไงอ่ะนั่นแหละก็ต้องยึดพิมพ์ยึดเนื้อมาก่อน มันยึดได้ที่ไหน แล้วองค์ไหนมันแท้ ก็ไม่รู้ ว่าองค์องค์องค์ที่กูเป็นเจ้าของเนี่ยแท้ องค์อื่นก็ไม่แท้ไงเพราะอะไรเอ้าก็มันไม่เหมือนกับองค์ที่กูถือไงเออก็มันไม่เหมือนกันสักองค์หนึ่งจะเอาองค์ไหน มันไม่มีฝาแฝดนี่หว่า เห็นไหมถ้าจะเราจะตรวจสอบด้วยเนื้อด้วยพิมพ์มันตรวจสอบไม่ได้ ความเก่าก็ตรวจสอบไม่ได้ รอยตัดตอกมันจะเหมือนกันไหมตกลง ตัดด้วยอะไร <laughs> จะตัดด้านข้างด้วยอะไรกันแน่ สรุปกันให้ดีไปทะเลาะกันให้ดีก่อนไปให้มันได้ข้อเท็จจริงมาก่อนแล้วค่อยเอามา พูดไม่ใช่พูดคนละทีสองทีสามทีนะบางคนบอกมีหลวงบางคนบอกไม่มีหลวงอาจารย์ตอบอกมีหลวง หลวงวิจารณ์เนี่ยมีมีตัวตนท่านโอ้อธิบายเป็นคุ้งหมื่นแควอาจารย์รอบอกไม่มีหลวง เออแล้วตกลงสองคนนั่งด้วยกัน ความความเชื่อไม่เหมือนกันความรู้ไม่เหมือนกัน เราจะเชื่อใคร เออ นะเหมือนไม่มีข้อเท็จจริงเลย เราต้องไปยึดความจริงเป็นหลักแล้วเราตามเรื่องจริงหาความจริงข้อเท็จจริงเดี๋ยวความจริงมันจะสอนเราต่อไปเองได้เองเฮ้ยมันตัดด้วยอะไร อ๋อแบบนี้นี่เอง อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองไอ้คนไม่รู้ความจริงก็จะพูดพูดของมันไปสุดท้าย เอาไงแน่ ไม่รู้งงงงตัวเองอธิบายเองงงตัวเองหลงตัวเอง เนื่องจากว่าเคยเชื่อมาไว้แบบนั้นแล้วก็สอนคนมาแบบนั้นโดยไม่รู้ว่ามันเป็นความไม่รู้ไง สอนให้คนให้เชื่อไว้แบบนั้นเคยบอกว่าหลวงวิจารณ์มีตัวตน แล้ววันหนึ่งมากลืนน้ำลายบอกเฮ้ยมันไม่มี มันก็เจ๊งแล้วนะอ่ะแล้วพิมพ์ทรงที่เล่นกันมาที่กูตัดสินกูอธิบายคน ซื้อฟังเนี่ยมันมีตัวตนเนี่ยจะทำยังไง ก็สวนทาง แล้วยิ่งเกิดกรณีพิพาท อ้าวไอ้นู่นก็มีเป็นลูกหลาน แล้วเอาไงตัวเองก็บอกว่ามี แต่เชื่อว่าพระที่เขาถืออยู่เป็นของปลอม เอาแล้วไงอ่ะ เออเห็นไหมมันก็ไปต่อไม่ได้ แล้วก็ให้คนอื่นเชื่อตัวเหมือนเดิมว่าอย่าไปเชื่อพวกนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอก แล้วตัวเองเป็นไปได้หรือ เราก็ต้องย้อนตรวจสอบกลับเข้าไป นะไม่ว่าใคร ผมสอนลูกศิษย์ผมก็โดนตรวจสอบเหมือนกัน ผมเอามามาสอนท่านเนี่ยถามว่าท่านเอาไปดูแล้วท่านเข้าใจไหม ท่านเห็นไหมถ้าท่านเข้าใจเห็นเนี่ยแสดงว่าผมสอนถูกแต่ถ้าผมสอนแล้วมันเอ้ยกูไม่เห็นนั่นเลย ไม่เห็นรู้เรื่องแสดงว่าผมสอนผิด ก็ไม่ต้องเชื่อนะ เราจะเชื่อความจริงเท่านั้นแหละสำคัญถ้ามันมีจริงเออเฮ้ยมันมีจริงเว้ย เราที่สมชายบอกนะพระแท้ต้องมีลักษณะคุณลักษณะแบบนี้ลักษณะที่พระดีๆเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้มีไหมเออมี แต่บางองค์ก็อาจจะไม่เห็นหรืออะไรแต่เฮ้ยตรงนู้นมันก็มีตรงนี้ก็เห็นตรงนั้นก็อยู่ตรงนั้นก็ยืนยันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ เอออย่างน้อยเราก็ยังพอที่จะมีมุมมอง หาพระแท้ได้ไม่ใช่เราเรียนรู้อะไรไม่ได้เลยนะ ต้องเชื่อผมเชื่อผมเนี่ยโอ้โหมีนิทานนิยายมัน เราก็โอ้สุดยอดครับอาจารย์สุดยอดไม่วิเคราะห์ความรู้มันก่อนนะ มันยึดสิ่งที่มันอธิบายมันใช้ตัดสินมันมีมาตรฐานที่ตามที่มันพูดกันหรือเปล่า ตามที่เขาอธิบายกันหรือเปล่าตามที่เขารับรองกันหรือเปล่าอยู่ที่ความรู้มันอยู่ที่ข้อเท็จจริงไม่ได้อยู่ที่บุญบารมีอะไรนี่หรอก ส่วนบุญบารมีมันเป็นอีกเรื่องนึงก็คือถ้าคุณรู้จักคนที่เขา เราเป็นคนดีมีเมตตามีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนที่มีพระเขาก็ แบ่งให้เองอ่ะนะ เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากคนดูเป็น ความ พระแท้อยู่ที่คนดูเป็น นะไอ้ดูไม่เป็นเนี่ยก็ฟังจากอธิบายมันก็ดูไม่เป็น นะเราก็มองเห็นแล้วว่าเราควรหาพระ แท้ได้ที่ไหนเราเรียนรู้พระแท้ได้ที่ไหน เรารู้จักพระแท้ได้ยังไงนั่นแหละแสดงว่าไอ้สิ่งที่เรารู้นั่นแหละมันเกิดจากไอ้คนนั้นน่ะมันต้องรู้ มันไม่ใช่เกิดจากความเชื่อที่ผ่านมามันเป็นไงเรียนรู้ได้ไหม แล้วเราหาพระแท้เจอไหม รู้จักเรียนรู้ต่อยอดกันได้ไหมไม่ได้ ลักษณะพระแท้เป็นยังไง ดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าไม่มีใครสอนให้ออกนอกกรอบเลยไปดูแม่พิมพ์ดิ ไปดูขบวนการผลิตมันโหง่ายจะตายดูดูดู ดูลักษณะพระแท้ให้เป็นก่อน ลักษณะดีๆอ่ะเขาเป็นยังไง เออ นะ แยกพระแท้ให้เป็นแยกพระปลอมให้เป็นก่อนนะ เหล่านี้มันไม่ได้ออกจากคนเชื่อหรอกไม่ได้ออกความเชื่อ ถ้ามันไม่มีความรู้ความรู้มันไม่มีออกมาหรอกนะ เรียนรู้ไม่ได้ก็ใส่เชื่ออาจารย์มันอยู่อย่างนั้น ถ้าอาจารย์ไม่รู้มัวแต่เชื่ออาจารย์ก็ดักดานกันอยู่อย่างนั้นนะ แล้วก็ไปเที่ยวด่าคนอื่นเขาไม่รู้ไม่รู้ นะต้องมีความรู้มาก่อนตัวเราเองอะต้องมีความรู้แล้วมั่นใจแล้วก็ ตรวจสอบความรู้ข้อเท็จจริงของความรู้ตัวเองอะรู้จักตัวเองรู้จักความรู้ของตัวเองให้ดีก่อน แล้วก็ไปสอนชาวบ้านเขาว่าเรื่องที่ตัวเองรู้ว่ามันถูกหรือมันผิด ถ้าตัวเองยังไม่รู้จักเลยว่าความรู้ตัวเองมันถูกหรือมันผิดไปสอนชาวบ้านเขาผมเชื่อว่านะครับผมเชื่อว่ามึงก็ผิดนะ แล้วเชื่อผมเชื่อผมตายหานะ ไม่สอนคนให้เชื่อข้อเท็จจริงเชื่อความจริง เชื่อในในองค์ความรู้จริงนะนั่นแหละคือสำคัญที่สุด ในการที่เราจะให้เขาสามารถ เรียนรู้ได้นะ <coughs> แยกความเชื่อออกไปเอาความจริงเข้ามาอธิบาย แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีความรู้ ดังนั้นเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยให้ไปดูนะรอยจิกจะมีอยู่สองแบบเหมือนกันจิกเป็นสามเหลี่ยมกับจิกเป็นลักษณะหัวมนกับหัวเหลี่ยม มันจะอยู่ตรงตามเส้นซุ้มหรือส่วนที่นูนขึ้น ที่เป็นส่วนที่นูนขึ้น จิกมาทางด้านขวาก็มีจิกทางด้านซ้ายก็ตรงข้ามกันก็มี แล้วแต่เราจะมองพระในมุมไหน นะ รูคู่ก็จะกระจายทั่วๆไป มีให้เห็น ถ้ามันใหญ่มากๆเราก็จะเห็นเป็นรอยของ ของบ่อน้ำตาตื้นนะแต่แทนที่อีกอีกอีกรูนึงมันเราไม่เห็นไง มันก็หายไปเราไม่เห็นเราไม่จำเป็นต้องเห็นแบบนั้นตรงนั้นเฉพาะที่นั่นเท่านั้น มันมันเห็นหรือไม่เห็นก็ได้ แต่ว่ามีไหมต้องมีต้องมีในพระแท้เอ้าถ้าไม่งั้นเราจะไปแยกได้ยังไง แต่มันไม่ใช่ตำหนิพิมพ์ นะ ทำมันทำให้พระพระแต่ละองค์เนี่ยมีความแตกต่างไม่เหมือนกันนะ คือพระไม่มีฝาแฝดอ่ะ แล้วก็การปลอมแปลงอ่ะ การปลอมแปลงพระมันถึงทำไม่ได้ไง ถ้าเรารู้ รู้เรื่องราวแบบนั้น นะ อย่างรูคู่มันมีหลายขนาด รูที่หนึ่งด้านหน้ากับรูที่สองด้านหลังก็ไม่เหมือนกัน ถ้าเขาทำมาเหมือนกัน เราก็รู้ เราก็ดูออก เราก็ตรวจสอบได้ คือความไม่รู้มันจะปลอมแปลงให้เหมือนเนี่ยมันก็คงยากนะ มันก็จะต้องมีผู้รู้เขาต้องรู้ตรวจสอบได้อยู่ดีมันมีวิธีตรวจสอบเป็นพันวิธีนะ ที่ผมบอกท่านหรือจะบอกว่าเป็นหมื่นวิธีก็ไม่ผิด หรือถ้าคุณรู้มากๆ เป็นล้านวิธีก็ไม่ไม่เกินเลยไม่เกินความไม่เกินความจริงนะ เอาแค่ง่ายๆมัน มันมีมากกว่า มันมีมากกว่าดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าดูรอยตัดต่อไอ้พวกนี้มันดูไม่ได้เลย มันไม่ได้คำตอบว่าแท้เพราะเหตุนั้นนะ เพราะพระปลอมมันก็ปลอมเนื้อปลอมความเก่าปลอมรอยตัดต่ออะไรพวกนี้ของมันได้ทำไมไม่ได้ และยิ่งเซียนเล่นพระสเปะสปะกันอย่างนี้นะ พระเขายังเล่นพระโรงงานเลยและในอนาคตเราจะไปอนุรักษ์กันได้ถูกต้องได้ไงข้อเท็จจริงมันไม่มี แต่ถ้ามาอย่างที่ผมสอนสอนอยู่เนี่ย เราจะเห็นข้อเท็จจริงเราจะรู้สึกว่าเราเรียนรู้ได้เราจะมองเห็น ความจริงตามที่สิ่งนั้นมันเป็นนะ มันอาจจะเป็นเรื่องใหม่ๆนั่นแหละแต่พูดมาเป็นปีเป็นสิบปีแล้วมันก็คงมีคนเข้าใจผมได้บ้างนะลูกศิษย์ผมก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะ ความชัดเจนของมันเนี่ยอย่างที่ผมบอก เนื้อพิมพ์ความเก่ารอยตัดต่อมันไม่มีความชัดเจนที่เราจะสามารถชี้ชัดวัดค่าฟันธงจากจุดพวกนี้ได้เลย ใช่ไหมสิ่งสำคัญที่สุดก็คือวัดค่าไงถ้าคุณจะชี้ชัดวัดค่าเนี่ย การวัดค่าได้น่ะนั่นแหละก็คือสิ่งที่เราจะสามารถค้นหามาตรฐานได้แล้วเพราะมันวัดค่าได้นะ แต่เนื้อพิมพ์ความเก่ารอยตัดต่อมันวัดค่าไม่ได้มันจะเอาอะไรไปวัดค่าเขาล่ะแล้วจะไปบอกว่าอันนี้คือมาตรฐาน มันไม่มีมาตรฐานมันไม่ใช่มาตรฐาน มันไม่ได้มาตรฐาน ก็กำหนดให้เป็นมาตรฐานไม่ได้นะ ความเชื่อก็วัดค่าไม่ได้ประสบการณ์ก็วัดค่าไม่ได้ พระแท้จึงไปอยู่ที่พระไม่ได้อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่ประสบการณ์ของคนไม่ใช่อยู่ที่ประสบการณ์การขายการเห็นพระการตัดสิน หากมันอยู่ที่ความรู้ล้วนๆเรื่องของพระก็อยู่ที่พระไม่ได้อยู่ที่ตัวเราให้ทุกคนมายึดโยงเราเป็นหลักเวลาสังคมมีปัญหาต้องการคำตอบมันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งออกมาคำตอบ นะแล้วก็ดูดูจากคำตอบเขานะ่ะเราจะเชื่อได้ไหม เขามีความสง่างามของความรู้เขาไหม ไอ้ที่ตรวจสอบอะไรนะ จี ที สองพัน หรืออะไรที่ตรวจสอบระเบิดได้ที่เขาบอกเป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่มันก็แค่เครื่องนู้นเครื่องนี้เขาก็จะมีคำอธิบาย ในฐานะความเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการ นะ เราสามารถพึ่งพาคนเหล่านั้นได้ พระเครื่องเราพึ่งพาใครเวลาจะเจอปัญหาทุกคนมีความเชื่อเหมือนกันเชื่อว่าตัวเองรู้เชื่อว่าตัวเองเก่ง แล้วข้อเท็จจริงมันคืออะไรใครใครมีข้อเท็จจริงอ่ะ มันก็ไม่มีใครมีข้อเท็จจริง แต่เวลาด่าก็มึงก็เกิดไม่ทันไอ้นุ่นก็เกิดไม่ทันมึงก็สู่รู้ไอ้สมชายก็สู่รู้ มึงเกิดทันเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็โดนด่ากันทุกคน นะ แต่เพียงแต่ว่าแล้วแต่ใครจะมี สติปัญญาที่เราจะมองเห็น ความรู้หรือ เจตนาที่เขาแสดงความรู้ยังไง ถูกผิดไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามันเรียนรู้กันได้ไง จะด่าทอก็ไม่เป็นไรมันเรื่องของ มันเป็นเรื่องของเขานะ แต่เอาความถูกต้องมาก่อนเอาความจริงมาก่อนแล้วเราจะเรียนรู้ต่อไปได้ด้วยกันนะ เรื่องราวต่างๆมันก็จะเป็นอย่างนี้ส่วน ในอนาคตเนี่ย เมื่อมีผู้รู้มากขึ้นนะก็จะมีผู้ ที่สามารถใช้วิชาได้มากขึ้น แล้วก็ถ้ามีความถูกต้องมากขึ้นเท่าไหร่นะ สังคมก็จะเรียนรู้ได้มากขึ้นเท่านั้น คนเก่งๆก็จะเกิดขึ้นตามมานะจากความรู้ไม่เคยมีใครเกิดเกิด เขาเรียกว่าอะไรเก่งได้เพราะความเชื่อนะ ต่อให้สามสี่สิบปีกูเล่นผ้ามาตั้งแต่หนุ่มจนหัวงอก มึงไม่รู้ไง มันไม่ได้เกี่ยวกันมันเกี่ยวกับข้อเท็จจริงและความจริงสิ่งที่คุณรู้ อยู่ที่ความรู้ของสมองคุณคุณรับอะไรไปเยอะหรือไม่เยอะนะ ดังนั้นเนี่ยเด็กหนุ่มหลายๆคนที่มานั่งฟังผมเรียนรู้กับผมไปเนี่ยเขายังเก่งกว่าคุณตั้งเยอะอย่าประมาทนะ อย่าหลงตนว่าเป็นคนรู้แล้วพูดอะไรแล้วก็คนต้องเคารพเหมือนก่อนอันนั้นเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้ แต่วันหนึ่งวิชามันลงมาความรู้มันลงมา คุณจะกลายเป็นคนที่ นะมึนตึ๊บ ไม่รู้ว่ามันพูดอะไรกันไอ้พวกนี้มันคุยอะไรกันมันเข้าใจอะไรกันทำไมมันตอบได้เหมือนกันหมดในพระองค์เดียวกัน มันใช้วิชาอะไรนะ เราก็ยังไปเที่ยวบอกชาวบ้านเขามาตรวจสอบกับผมนี่ผมรับรองได้ผมรับประกันได้แท้แท้เดี๋ยวผมรับซื้อเลย นะผมรับเช่าจะมาให้ผมรับรองก็ได้นะ ผมคิดร้อยละเท่านี้หมื่นละเท่านี้แสนละเท่านี้ล้านละเท่านี้ ผมรับรองแท้เท็จให้ได้มันใช้ความรู้อะไร ย้อนถามไปอย่างนั้นทีนี้พระแท้ของคนอื่นมึงไม่รับรองก็ได้ไง ใช้ให้หน้าม้ามาเอาพระองค์หนึ่งของตัวเองมา อาจารย์รับรองให้หน่อยครับ เอาผมนี่ครับวันนี้ผมได้พระแท้มาครับองค์นี้นะครับน้องมารับรองนะครับนี่ผมขอเช่าไว้เลยนะครับ มึงแท้เวลามึงดูพระแท้เป็นบ้างหรอมึงรับรองพระแท้ใช้ความรู้อะไรนะ น่ะมันย้อนกลับไปย้อนกลับมาสุดท้ายมันก็ต้องไปลงที่ความรู้ คนไม่มีความรู้จะไปตัดสินพระชาวบ้านไปรับรองพระชาวบ้านเขาได้ยังไง นะหน้าพระแบบนั้นองค์นี้ซื้อมาครับห้าล้านแปดล้านเจ็ดล้าน มันไม่สามมันไม่ได้สำคัญว่าคุณซื้อมาเท่าไหร่คุณจะขายไปเท่าไหร่มันสำคัญว่ามันแท้ยังไง และอธิบายเนื้อพิมพ์ความเก่าอะไรอย่างนั้นมันใช้ได้ท่าที่ไหน มันไม่ได้ทำให้พระแท้ไงนะจะวัดค่ายังไงอ่ะแล้วจะไปรับรองมาตรฐานโอ้ย ขายได้ทั่วโลกครับเป็นสากลมันแท้ยังไงอย่าเพิ่งไปพูดสากลเอาแท้ให้เป็นก่อนดีกว่าไหม ทีนี้เมื่อตัวเองไม่มีความรู้ว่าแท้ยังไงพระปลอมแบบนั้นก็ไปตัดสินเป็นพระแท้ สวยไหมครับสวยไหมครับมันก็อวยกันอยู่ในกลุ่มของมันเอง โอ้ยสุดยอดเลยครับองค์นี้สุดยอดนั่นมันพระปลอม มึงก็อวยกันอยู่อย่างนั้นนะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะผมก็มีคำพูดแบบเนี้ย พระแท้นะอย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยพระเก่าพระโบราณนะผมดูเป็นไง อะไรที่ผมดูไม่เป็นผมก็จะบอกว่าเออผมไม่เป็น ก็แค่นั้นแต่นี่ดูเป็นแล้วก็มาดูเหมือน อะไรวะ แท้ครับดูนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับโอ้โหอย่างนี้นะครับมึงรู้ นี่นั่นมันพระปลอม ดูแล้วหดหู่หัวใจนะแต่เขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะทำ YouTube ในขณะเดียวกันผมก็ทิ้ง YouTube ไม่ได้ไม่งั้นเพื่อนก็จะไม่เข้าใจว่าเฮ้ย เพราะไอ้คนพวกนั้นมันเยอะกว่าผมไงนะดังนั้นสิ่งเดียวที่ผมทำได้ก็คือสร้างคนรู้ขึ้นมา เพื่อให้รู้ว่าคนอย่างนั้นวิธีดูพระแบบนั้นมันผิด เราจะได้เรียนรู้ร่วมกันใหม่นะ ไม่งั้นถ้าเราไปยึดเขาเป็นสรณะเนี่ยตัวท่านเองอ่ะ น่าสงสารนะ เพราะเราไปตามคนที่ไม่มีข้อเท็จจริง ใช้ความเชื่อล้วนๆเราก็มีแต่เสียเงินอย่างเดียวไปประกวดก็เสียเงินไปให้เขารับรองก็เสียเงิน ไปซื้อเขาเราก็เสียเงินเพราะ ความรู้มันไม่มี นะ จะไปรับรองพระเขาแท้ได้ยังไงนั่นแหละคือสิ่งนั้นที่ผมเตือนทุกท่านมาตลอดนะ ตอนนี้ก็คือ ผมเห็นแวบๆก็มันมีคนกลุ่มคนก็กลุ่มพันเอ็กก็เอา เอา เรื่องราวของผมไปแชร์เหมือนกันนะแต่ก็บอกกับเพื่อนๆตรงนี้ว่าผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในรายได้หรืออะไรในส่วนนั้นนะ เพราะผมก็บอกแล้วใครอยากแชร์ก็แชร์อันจะเป็นความรู้ต่อสาธารณะได้ก็แชร์ไป เพราะเราต้องการความรู้สังคม มันอุดมงมงายด้วยความเชื่อมาเยอะแล้วนะเราลองดูว่าเผื่อการไลฟ์สดของผมอาจจะมีประโยชน์ต่อ คนอื่น นะทำให้เขามีมุมมองที่เห็นข้อเท็จจริงได้บ้าง อันก่อประโยชน์ต่อสังคมได้ผมก็ยินดีนะ ก็ ก็ไม่รู้ใจนั่นยังไงใครแชร์ยังไงก็แล้วแต่ผลประโยชน์ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้รับเรียกรับเงินรับทองอะไร เพียงแต่เจตนาผมอะ อยากให้เกิดการเรียนรู้ในสังคมนะเพื่อนๆก็เหมือนกันเวลาฟังผมนะ ผมถึงบอกว่าอะไรที่เป็นความรู้ก็เก็บไว้อะไรที่มันไม่ได้เป็นความรู้ ก็ไม่ต้องเก็บ นะพยายาม คิดตามสิ่งที่ผมบอก มันจะไปบวกบวกกันแล้วเดี๋ยวมันจะมารวมๆกัน แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นคำตอบคำตอบที่ชัดเจนออกมาได้ นะในเรื่องที่ผมพูด ไม่ว่าจะ ปีแยกแตกย่นหนอนด้นปูไต่ตะไคร่น้ำรูพุนปลายเข็มบ่อน้ำตาตื้น ละลอกคลื่นของผิวน้ำ มานั้นมีคนบอกว่าถูกแล้ว เพราะตียัมปวายก็บอก ไอ้รอยละลอกคลื่นของผิวน้ำเนี่ยมันจะมีจุดศูนย์กลางอยู่ตรงกลางเหมือนกับเราเฟี้ยง เฟี้ยงหินลงไปบนน้ำนิ่งๆ แล้วมันก็จะแผ่รอบตัวของมันออกไป มันเป็นคลื่นละลิ้วลิ้วละลอกคลื่นเขาเป็นอย่างนั้นเขาเห็นแบบนั้นแต่เขาก็ไม่รู้ว่า มันคืออะไรแต่เซียนปัจจุบันไม่พูดเรื่องนี้เลย เพราะอะไรเพราะมันไม่รู้นะ มันก็เลยไปยึดเนื้อพิมพ์ความเก่ารอยตัดต่อแค่นั้นจบ ความรู้เหลืออยู่แค่นี้นะแต่ว่าเมื่อกี้ที่ผมพูดมาตียังประวายพูดไว้เยอะมาก ลักษณะของร่องรอยต่างๆที่ปรากฏในพระสมเด็จ เซียนไม่พูดแล้ว แล้วก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะไรมั่วหมดแล้ว นั่นแหละขาดความรู้พร่องความรู้ จ้องกูจะขายพระองค์กูดูแท้เสมออะไรแบบนั้นนะ รับรองพระแท้โดยที่ความรู้มันไปตรงไหนความรู้อยู่ตรงไหน อะไรคือความรู้ไม่รู้ จะวัดค่ายังไงไม่รู้มันแท้ยังไงไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลยนะ ถ้าผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง นะเพราะพูดได้แค่นี้แหละว่าเขาไม่ไม่รู้อะไรเลย นะเทน้ำออกให้หมดเลยนะ มันเทน้ำออกให้หมดจะง่ายกว่า ถ้าเราไม่เทน้ำนะเดี๋ยวเราก็ไปติดขัดติดขัดติดติดติดอยู่อย่างนั้นมันไปไม่ได้ เราจะไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดไงเพราะมันเป็นเรื่องใหม่ที่เราจะแหก เปิดเปิด เปิดทางออกมาเลยนะ เวลาก็ล่วงมาพอสมควร ขอปัญญาจงสถิตกับเพื่อนๆในทุกวันถ้าสงสัยพรุ่งนี้เตรียมคำถามถามได้นะครับทุกคำถามจะมีคำตอบให้ ก็คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาด